ครับที่กำกับในใบมีดนะครับแถวแรกก็อนิทัสสนะอัปปติคายะเป็นคาถาปืนแตก อีกอันหนึงเป็นคาถาที่ถอดมาจากมีดหลวงพ่อเดิมนะครับอุทะตังน้ำยา นะพุทธังโจลังจังงังพันธังพระควานะโมพุทธายะเป็นยันกันโจรนะครับกันโจรกันภัยกันอันตรายทั้งหลายนะครับอันนี้ก็จะเป็นยันนะซ่อนหัว อ่าซึ่งจากตำราหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นยันหน้าปัดตลอดจากตำราหลวงปู่เทศนะครับ เป็นยันหน้าปัดตลอดตำราหลวงพ่อเทศอันนี้เป็นยัน ณลงใบมีดนะครับซึ่งเป็นของหลวงพ่อเทศซึ่งจะมีการจดจาจารึกในตำราของหลวงพ่อเทศนะครับอันนี้ก็เป็นยันประจำตัวหลวงพ่อพัฒน์นะครับ
เล่นเล่นเล่มนี้สรุปว่าเด่นด้านไหน
การภัยนะครับการภัยการภัย กันอันตรายกันโรคกันภัยกันปืนกันอาวุธได้นะครับไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยดีอันนี้ครับเป็นมีดกันภัยได้เลยครับใช้ได้พูดผีปีศาจใช้ได้หมดเลยครับการพูดผีปีศาจปราบผู้ปราบผีปีศาจได้หมดเลย ใช้ดี หายากครับ
มวลสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยันประเด็จหลวงพ่อพัฒน์นะครับ แล้วก็มวลสารเหรียญต่างๆและชนวนทางนะ ที่ที่ทางหล่อนะครับได้ไป
มีโอกาสเดินทางมาดูความคืบหน้าการทำมีดนะขึ้นมีด รุ่นปราบชาตรีที่เห็นอยู่นี่กำลัง นะอยู่นะ
กำลังขึ้นช่อครับ
ขึ้นช่อเนี่ยขึ้นช่ออันนี้มีดตัวอย่างมีดตัวอย่าง เหมือนจริงเหมือนจริงใบจริงเลยนะเป็นใบจริงเลย เป็นมีดตัวอย่างให้ดู นะ ก็ฝากติดตามกับท่านที่สนใจมีดรุ่นนี้นะรับรองไม่เกิดผิดหวังแน่นอน ไม่ช้าเกินรอไม่ช้าเกินรอก็ นะเปิดจองแน่นอนโปรดติดตามนะ ว่าจะ สามารถจองได้ทางไหนไวๆนี้ มีการใบขึ้นหุ่นไว้แล้วก็มาทำขึ้นช่อพร้อมจะที่จะเท นะ เดี๋ยววันเทเราจะมีการเทนำเลิกนะเทนำเลิกโปรด ติดตามให้ดีๆ อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงพลาดแล้วพลาดเลยนะมีดรุ่นนี้ จะเป็นอีกตำนานบทหนึ่งของการทำมีด ที่เคยจัดสร้างมา รุ่นปราบชาตรี ปราบชาตรีรวมมวลสารโอ้โหสุดยอด มวลสาร หลายๆชนิด มีทั้งมวลสารที่ได้เหลือจากทองล้น เหลือล้นจากหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อขนาดพระองค์จริงเหลือที่เหลือจากเป็นเศษที่ สร้างหลวงพ่อยืนองค์ใหญ่ที่วัดไทรด้วนนะที่เราเป็นรวมมวลสารนี้ด้วย หลายๆแล้วก็หลายๆรูปหล่อเหรียญเกจิคณาจารย์ต่างๆนะ ที่ที่ที่อาตมาเคยได้โพสต์ไปแล้วก็มีโยมผู้มีจิตศรัทธาบริจาคมาอีกหลายรุ่นนะอีกหลายขนาดด้วยกัน ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับมีดรุ่นนี้นะ ปราบชาตรีนะมีดหมอรุ่นปราบชาตรีเจ้าคุณพัฒน์นะหลวงพ่อเจ้าคุณพัฒน์ เพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถร้อยปีบารมีหลวงพ่อเจ้าคุณพัฒน์ในเวียงละ ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลแล้วก็ได้ได้ของดีติดตัวไปด้วยนะโปรดติดตาม